เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุดเฮ้ยหยุดแค่ไปดูหนังจะเอาไม้ไปทำไมน่ะ ก็โดนตำรวจหรอก ลง
เมื่อผมพาทีมงานทั้งสตูแต่งตัวเป็นเด็กช่างไปดู โฟร์ คิง สอง ทุกคนคิดว่าจะโดนช้อนแกงไหมวันนี้ผมก็มาที่สาขาประจำนะครับเมเจอร์รัชโยธิน
อยากจะรู้จริงๆท่าเดินกับฟันวันนี้อะไรจะโยกกว่ากัน
เผลอแป๊บเดียวทีมงานผมโดนเช็คละแต่ลืมไปพวกผมมาเยอะกว่า
เช็คเป็ดที่แล้วน้องเด็กปอกุ้งเผาปะเนี่ย
อะไรมาตรงมาตรวจอาวุธบ้าไปแล้วใครจะพกมา
เข้าแล้วเข้าแล้ว โอ้พี่ชายผมมาดูหนังก็พกแค่น้ำป๊อปคอร์นปืนปากกาแค่นั้นแหละ
ตามธรรมเนียมของสถาบัน SPD
ใครตัวเตี้ยที่สุดก็จะมีเบาะรองนั่งให้ เฮ้ยพี่เตี้ยสุดละงานเนี่ยขี่คอปะ
ว่ากูเตี้ยเหรอ
คำว่าเตี้ยคือคำดูถูก
สูงแค่ไหนก็ก้านคอร่วงหมดอะครับน้อง
แล้วแตกเลย ก่อนจะเข้าไปดูหนังก็ต้องมีรับน้องกันหน่อย
เฮ้ยเสร็จแล้วรีบเข้าไปดิเดี๋ยวกูให้หม่งโลกเพิ่มไปสามสิบวันเลย
นี่นะครับก่อนดูหนังทุกคนก็หน้าตึงเหมือนไปโกรธใครมาและนี่ก็คือสภาพตอนพวกผมดูหนังจบอยากจะถอดช็อปทิ้งกันเลยทีเดียวหนังเรื่องนี้เขาสอนนะครับการเป็นเด็กช่างแล้วไปตีกันเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ชีวิตใครดีขึ้นนะครับมีแต่สูญเสียฝากไว้คิดด้วยนะครับสำหรับเด็กช่างที่ชอบตีกันถ้าไม่เชื่อก็ลองมาดู
รู้สึก
โฟร์ คิง สอง ที่เมเจอร์ทุกโรงภาพยนตร์